สองค่ะ โอ๊คสามทับสองค่ะ
สวัสดีครับ
เกรซหนึ่งทับสาม
นิคมออนทัวร์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปจากทางทีมงานนะครับ
ลักษิกา หนึ่งทับสามค่ะลักษิกาหนึ่งทับสามค่ะ
เป็นบรรยากาศหลังเลิกเรียนของโรงเรียนในกรุงเทพนะครับ
ชาวินสามทับห้าค่ะชาวินสามทับห้า
ก็จะเป็นการ กลับโดยผู้ปกครองมารับแล้วก็
ต้นหอมสามทับสี่ค่ะต้นหอมสามทับสี่ค่ะ
รถตู้มารับเดี๋ยวไปดูระบบ การส่งเด็กกลับบ้านของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
อลินสองทับหนึ่งค่ะ อลินสองทับหนึ่งค่ะโซดาสองทับสี่เซ็นชื่อแล้วค่ะโซดาสองทับสี่
จากทีมงานนิคมออนทัวร์ก็ไปรับหลานเหมือนกันก็ถือโอกาส บันทึกคลิปนะครับมาฝาก
เซ็นชื่อแล้วค่ะ
ให้เห็นถึงวิถีชีวิตเด็กในเมืองนะครับผม
โอเคสามค่ะ น้องกรีนสามทับห้าค่ะ นับตังหนึ่งทับสองค่ะ นับตังหนึ่งทับสองค่ะ ภูริสองทับสองค่ะ ภูริสองทับสองค่ะ เอิญสามทับหนึ่งค่ะ เอิญสามทับหนึ่งค่ะ ไบร์ทสามทับหนึ่งค่ะ ไบร์ทสามทับหนึ่ง เอ็นดูสองทับหนึ่งค่ะ เอ็นดูสองทับหนึ่ง ชิวชิวสองทับหนึ่งค่ะ ชิวชิวสองทับหนึ่ง ปุนสามทับสองค่ะ ปุนสามทับสอง
น้องอิดสองทับสามค่ะ
ณดล
น้องอิดสองทับสามค่ะ
นี่คือเด็กที่ผู้ปกครองมารับนะครับคือปล่อยก่อนรถตู้นะครับ
ณดลสองทับห้าค่ะ ณดลสองทับห้าค่ะ
เป็นระบบนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็ความปลอดภัยของเด็กด้วย ถือว่าโอเคมากๆนะครับโรงเรียน
นิรันดร์หนึ่งทับห้าค่ะ นิรันดร์หนึ่งทับห้า
ที่นี่นะครับ
ดินสามทับสี่ค่ะ ดินสามทับสี่ เชอเอมสองทับหกค่ะ เชอเอมสองทับหก ไนท์สามทับห้าค่ะ ไนท์สามทับห้า
น้องไมไมหนึ่งทับสี่ค่ะ น้องไมไมหนึ่งทับสี่ค่ะ น้องบิ๊กบอสสองทับหนึ่งค่ะ น้องบิ๊กบอสสองทับหนึ่งค่ะ น้องอาลีค่ะ น้องอาลีหนึ่งทับสี่ค่ะ น้องภูค่ะ น้องภูสองทับหกค่ะ น้องทิชาค่ะ ทิชาสองทับสี่ค่ะ น้องปุณค่ะ น้องปุณสองทับหกค่ะ น้องสแตมค่ะ สแตมสามทับหกค่ะ น้องติวเตอร์ค่ะ ติวเตอร์สามทับสองค่ะ
น้องพอใจสองทับสามค่ะ น้องพอใจสองทับสามค่ะ น้องต้นน้ำหนึ่งทับสามค่ะ น้องต้นน้ำหนึ่งทับสามค่ะ
หลังจากรถออกเสร็จก็จะเป็นเด็กเล็กนะครับครูประจำชั้นก็จะ
น้องฟอสสามทับหนึ่งค่ะ น้องฟอสสามทับหนึ่งค่ะ น้องทอมมี่สองทับหนึ่งค่ะน้องทอมมี่สองทับหนึ่ง
ถือป้ายนะครับเดินมาส่งผู้ปกครอง อยู่ข้างหน้าโรงเรียนนะครับ เป็นเด็กเล็กนะครับ เพื่อความปลอดภัยรถ ตู้รถบัสออกหมดนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเด็กเล็กนะครับที่ออกมานะครับ
น้องซันสองทับหนึ่งค่ะ น้องซันสองทับหนึ่งค่ะ น้องมีนาหนึ่งทับ ขออภัยค่ะ น้องมีนาสองทับหนึ่งค่ะ น้องมีนาสองทับหนึ่งค่ะ น้องแองจี้สองทับสองค่ะ น้องแองจี้สองทับสองค่ะ น้องปาร์คสองทับสามค่ะ น้องปาร์คสองทับสามค่ะ น้องออยหนึ่งทับห้าค่ะ น้องออยหนึ่งทับห้าค่ะ ดีเดย์สามทับสามค่ะ ดีเดย์สามทับสามค่ะ ออร่าหนึ่งทับสามค่ะ ออร่าหนึ่งทับสามค่ะ น้ำเหนือสามทับหกค่ะ น้ำเหนือสามทับหกค่ะ แอร์พอร์ตสามทับห้าค่ะ ขออภัยค่ะ แอร์ฟอร์สสามทับห้าค่ะ แอร์ฟอร์สสามทับห้า
เป็นวิถีชีวิตของผู้ปกครองแล้วก็เด็กที่
น้องเทวา
โรงเรียนที่กรุงเทพนะครับ
สองค่ะ น้องเทวา
จากทีมงานนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
น้องอารินหนึ่งทับสามค่ะน้องอารินหนึ่งทับสามค่ะ
สวัสดีครับ